เตรียมตัวให้พร้อมกับมหกรรมกีฬาที่จะกลับมาจัดที่ประเทศไทยอีกครั้ง โดยซีเกมส์ครั้งที่ 33 ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครั้งแรกในรอบ 18 ปี นับตั้งแต่ปี 2007 กีฬาเร้าใจที่จะแข่งขันกันรอบตัวเรา เมืองเจ้าภาพที่กระจายไปทั่วประเทศ และวันนี้ The Standard Sport ขอพาคุณไปสำรวจหลากหลายมิติ
นักกีฬาที่ต้องจับตา สนามไหนจัดอะไรบ้าง ไปจนถึงวิธีรับชมการแข่งขันครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นรอบตัวเราครับ มาเริ่มกันที่ช่วงเวลาแข่งขันซีเกมส์ 2025 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมนี้ โดยใช้ราชมังคลากีฬาสถานเป็นสนามสำหรับพิธีเปิดและพิธีปิดการแข่งขันครับ เดิมทีไทยตั้งเป้าใช้สนามหลวงเป็นพิธีเปิดการแข่งขัน แต่ต้องเปลี่ยนด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย ประเทศไทยบรรจุกีฬาครั้งนี้ทั้งหมด 50 ชนิดกีฬา กับ 3 กีฬาสาธิต และ 1 กีฬาส่งเสริมมูลค่า ชิงชัยกันมากถึง 574 เหรียญทอง มากสุดเป็นอันดับที่ 2 ในประวัติศาสตร์ รองแค่ปี 2019 ที่ฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพครับ และการแข่งขันจะกระจายไปทั้งหมด 10 จังหวัดหลัก นำโดยกรุงเทพมหานคร ชลบุรี และสงขลา ที่เป็นแกนกลางของทั้ง 3 โซนครับ
ในส่วนของจังหวัดสงขลาทีมงาน The Standard Sport ขอเป็นกำลังใจให้ประชาชนทุกคนในพื้นที่ก้าวผ่านคืนวันอันเลวร้าย ซึ่งส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง รวมไปถึงการจัดการแข่งขันซีเกมส์ครั้งนี้ทำให้ต้องย้ายการแข่งขันทั้ง 10 ชนิดกีฬามายังกรุงเทพและชลบุรีทำให้กรุงเทพและปริมณฑลรองรับการแข่งขันทั้งหมด 40 ชนิดกีฬา ซึ่งนี่เป็นการได้เห็นประเทศไทยเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาที่เกิดขึ้นรอบตัวเราครั้งแรกในรอบเกือบ 20 ปี
ทั้งในห้างสรรพสินค้า ในฮอลล์ต่างๆ และในสนามกีฬาชื่อดังครับ
ส่วนชลบุรีจัดการแข่งขัน 16 ชนิดกีฬา เช่นเรือพาย ขี่ม้า แฮนด์บอล และไตรกีฬาครับ
แม้ว่าจำนวนชนิดกีฬาที่บรรจุเข้ามาในปีนี้อาจจะดูเป็นจำนวนมากจนเลือกตามเชียร์กันไม่ถูก แต่ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย ในฐานะหน่วยงานหลักในการจัดการแข่งขัน ระบุว่าซีเกมส์ครั้งนี้ได้ยกระดับเป็นมหกรรมกีฬาสากล เพราะจาก 50 ชนิดที่ชิงเหรียญรางวัลมีถึง 27 ชนิดกีฬาที่บรรจุอยู่ในโอลิมปิกเกมส์และ 9 ชนิดที่อยู่ในเอเชียนเกมส์ส่วนชนิดกีฬาที่เหลือเคยเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติมาแล้วครับ ปีนี้ยังเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการเปิดตัวกีฬาน้องใหม่ถึง 5 ชนิด ได้แก่ kiteboarding กีฬา extreme ทางน้ำที่ใช้แรงลมขับเคลื่อนบอร์ด ผู้เล่นต้องทรงตัวไปบนผิวน้ำพร้อมกับควบคุมว่าวขนาดใหญ่เหนือศีรษะ ผสมความเร้าใจระหว่าง surfboard และ wakeboard เข้าด้วยกันครับ หมากรุกไทย ศิลปะการคิดเชิงกลยุทธ์แบบไทยแท้ ที่ได้เฉิดฉายบนเวทีซีเกมเป็นครั้งแรก เบสบอล 5 คน เวอร์ชันใหม่ของเบสบอลที่ออกแบบให้เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา ลดจำนวนผู้เล่นเหลือทีมละ 5 คน ตามชื่อเบสบอล 5 เกมจบไวเข้าใจง่ายครับ ฮอกกี้ 5 คน ฮอกกี้ฉบับเร่งสปีด จากเดิมที่ 11 คน ลดเหลือ 5 คนต่อทีม ใช้สนามขนาดเล็ก กติกากระชับ และจังหวะเกมเร็วขึ้นครับ Obstacle Racer Run สมาชิกใหม่ของ Modern Pentathlon นักกีฬาต้องผสมผสานระหว่างวิ่ง ปีนป่าย และยิงเลเซอร์ เพื่อฝ่าด่านไปถึงเส้นชัย เป็นกีฬาที่รวมทุกความสามารถไว้ในคนคนเดียว ทั้งความเร็ว ความแม่น และความอึดครับ ทุกชนิดออกแบบเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ และเปิดโอกาสให้นักกีฬาทางเลือกมีเวทีในระดับอาเซียนครับ แล้วใครคือนักกีฬาที่น่าจับตามองในซีเกมครั้งนี้จากประเทศไทย
แน่นอนว่าในฐานะแฟนกีฬาชาวไทยเราอยากเชียร์ให้นักกีฬาทุกคนที่จำนวนล่าสุดอยู่ที่ 1,531 คนให้ประสบความสำเร็จ
แต่วันนี้ผมอยากขอยกไฮไลท์ที่น่าสนใจมาทั้งหมด 5 คนแรก ซึ่งประกอบไปด้วยอาร์มธัญธรสุขเจริญ นักยกน้ำหนักหญิงรุ่น 48 กิโลกรัม ที่พลาดโอกาสไปโอลิมปิกเกม 2024 หลังข้อศอกหลุดระหว่างการแข่งขัน ช่วงเก็บคะแนนสะสม แถมยังต้องเผชิญปัญหาอาการบาดเจ็บและสุขภาพรุนแรง ทั้งข้อศอกหลุด ผ่าตัดลำไส้ตีบ และเอ็นหัวไหล่ฉีก รวมแล้วต้องใช้เวลากว่า 6 เดือนในการพักฟื้น จนเกือบหมดอนาคตกับทีมชาติไปแล้ว แต่ไม่ว่าจะหนักแค่ไหน นักยกเหล็กหัวใจแกร่งวัย 28 ปี ก็ยังคงกัดฟันสู้ ฟิตซ้อมอย่างหนัก ไม่ท้อถอย จนหวนกลับมาติดทีมชาติได้อีกครั้ง และกลายเป็นหนึ่งในความหวังรุ้นเหรียญทองของทีมยกน้ำหนักไทยครับ บิวภูริพลบุญสอนรมกฎวัย 19 ปี เจ้าของ 3 เหรียญทองซีเกมที่เวียดนาม โชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างการแข่งขันซีเกมที่กัมพูชา จนต้องถอนตัวจากทุกอีเวนต์ แต่การกลับมาครั้งนี้บิวไม่ได้มาแค่ภารกิจทวงคืน 3 เหรียญทองเท่านั้น เขายังคาดหวังที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ลุ้นทำสถิติ 100 เมตรให้ต่ำกว่า 10 วินาทีเป็นคนแรกของไทย โดยสถิติดีที่สุดอยู่ที่ 10.06 วินาที ทำได้ในเอเชียนเกม 2022 ส่วนสถิติดีที่สุดปีนี้อยู่ที่ 10.15 วินาทีครับ ST วารีรยาสุขเกษม นักกีฬาสเก็ตบอร์ดดาวรุ่งที่เป็นที่รู้จักทั่วประเทศไทยจากการได้เข้าร่วมโอลิมปิกเกม 2024 ในฐานะนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดของทีมไทย จากน้องเล็กสุดในการลงแข่งขันอย่างไร้ความกดดันในวันนั้น ผ่านไปเพียง 1 ปี เธอกำลังลงแข่งขันซีเกมเป็นครั้งแรก นอกจากจะเป็นครั้งแรกในการเล่นต่อหน้าแฟนกีฬาชาวไทยแล้ว พร้อมกับบทบาทที่แบกรับความคาดหวังเหรียญทองของทีมสเก็ตบอร์ดไทยที่หลายคนต้องจับตามองครับ แป้งรำพิมชนก ชินวีรพันธ์ นักว่ายน้ำสาววัย 13 ปี ที่โฟกัสและทุ่มเทให้กับการฝึกซ้อมกีฬาว่ายน้ำอย่างเต็มร้อย จากความมุ่งมั่นที่อยากจะพัฒนาตัวเอง ส่งผลให้สถิติของเธอก้าวขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอีเวนท์ที่เธอถนัดท่ากบ 200 เมตร สถิติดีที่สุดในปีนี้อยู่ที่ 2.31.15 นาที เป็นเวลาที่ดีกว่าสถิติของเหรียญเงินซีเกม 2023 อีกด้วย ทำให้ซีเกมครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งเวทีที่น่าจับตามองของดาวรุ่งรายนี้ ว่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้มากแค่ไหนครับ กีตาร์กมลชนกศรีเคน นักกีฬาเทควันโด รุ่น 49 กิโลกรัมหญิง เธอคนนี้คือทายาทที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนของเทนนิสพาณิภัค อดีตฮีโร่ 2 เหรียญทองโอลิมปิกเกมส์ที่เลิกเล่นไปแล้วครับ ตลอดปีที่ผ่านมาเธอโชว์ผลงานโดดเด่นในเวทีนานาชาติอย่างต่อเนื่อง และซีเกมครั้งนี้จอมเตะวัย 19 ปีกำลังจะเปิดตัวบนเวทีมหกรรมกีฬาเป็นครั้งแรก ดังนั้นแฟนกีฬาชาวไทยต้องไม่พลาดที่จะได้ชมฝีมือของเธอ ก่อนที่เธอจะเปิดตัวในเอเชียนเกมและโอลิมปิกต่อไปครับ นอกจากนี้ยังมีนักกีฬาชื่อดังอีกหลายคน ทั้งอยู่บัลลังก์ทัพทีมแดง นักกีฬาเทควันโดดีกรีเจ้าของแชมป์โลกคนล่าสุด วีรพลวิชุมา ธีรพงศ์ศิลาชัย สุรัจนาคำเบ้า 3 นักกีฬายกน้ำหนักที่คว้าเหรียญรางวัลในโอลิมปิกเกม 2024 และบีจันแจ่มสุวรรณเพ็ง เหรียญทองแดงโอลิมปิก 2024 ในรุ่น 66 กิโลกรัมครับ นอกจากนี้ยังมีไฮไลท์ที่เรามองว่าแฟนกีฬาชาวไทยห้ามพลาดครั้งนี้ เพราะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เราน่าเกาะติด และเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ครับ ประกอบไปด้วยวอลเลย์บอลหญิงไทยแชมป์ 16 สมัยและ 14 สมัยติดต่อกัน เป้าหมายสำคัญในปีนี้ยังคงเป็นเหรียญทองเท่านั้น แต่หนนี้คงไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ เพราะมีเวียดนามคู่ปรับสำคัญที่เราเพิ่งพลาดท่าแพ้มาในรอบชิงชนะเลิศ รายการ CV League สนาม 2 เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และในซีเกมครั้งนี้เชื่อว่าไทยเวียดนามมีโอกาสสูงที่จะโคจรมาพบกันอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศครับ
กรีฑา 100 เมตรชาย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เราน่าจะได้เห็นบิวภูริพลบุญสอนดวลความเร็วกับโจนาธานเชอปา และดานิช อิฟติคารอสลี นักวิ่งมาเลเซียในรอบชิงชนะเลิศอย่างสนุกแน่นอน
เซปักตะกร้อทีมชุดชายและทีมชุดหญิงถือเป็นแมตช์แห่งศักดิ์ศรีของวงการ โดยมาเลเซียคู่ปรับตลอดกาลของฝั่งทีมชาย และส่วนทีมหญิงเวียดนามยังคงเป็นขวากหนามสำคัญเช่นกัน เช่นเดียวกับเมียนมาที่จะมองข้ามไม่ได้เลยครับ ฟุตบอลชายเหรียญแห่งศักดิ์ศรีประจำทัวร์นาเมนต์ช้างศึกรองแชมป์2สมัยล่าสุด และห่างหายจากการคว้าเหรียญทองมาแล้วถึง 8 ปี ปีนี้น่าติดตามกันตั้งแต่รอบแรกเลยครับ โดยจากผลงานที่เราได้รองแชมป์2ครั้งหลังสุดมาในปีนี้ในฐานะเจ้าภาพเป้าหมายคือเหรียญทองเท่านั้น แต่งานนี้ก็ไม่ง่ายอีกเช่นกัน เพราะอินโดนีเซียแชมป์เก่าและเวียดนามแชมป์จากปี 2019 และ 2021 ถือเป็นกระดูกชิ้นโตที่ขับเคี่ยวแย่งแชมป์กันอย่างเข้มข้นแน่นอนครับ โค้ชวังได้เน้นย้ำว่าซีเกมครั้งนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ และมีการถ่ายทอดสดไปทั่วอาเซียน ดังนั้นจึงอยากให้ทุกคนแสดงความเป็นเจ้าภาพที่ดี และมีน้ำใจนักกีฬา ส่วนเรื่องของการแข่งขัน ยืนยันว่าทีมชาติไทยเล่นอย่างเต็มที่อย่างแน่นอน เล่นบ้านเราไม่เอาได้ไงครับ ย้อนชมผลงานทัพไทยในฐานะเจ้าภาพเมื่อปี 2007 ย้อนไปปี 2007 จังหวัดนครราชสีมาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน มี 43 ชนิดกีฬา โดยทัพนักกีฬาทีมชาติไทยครองตำแหน่งเจ้าเหรียญทองได้เป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปี ทำผลงานได้ 183 เหรียญทอง 123 เหรียญเงิน 103 เหรียญทองแดง คว้ารวมทั้งหมด 409 เหรียญ ทิ้งห่างอันดับที่ 2 อย่างมาเลเซียที่ทำได้เพียง 68 เหรียญทองแบบขาดลอย และยังเป็นการครองเหรียญทองครั้งที่ 7 ของทัพนักกีฬาไทยอีกด้วยครับ ขณะเดียวกัน 6 ครั้งที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพซีเกมก่อนหน้านี้ บทสรุปลงเอยด้วยการคว้าเหรียญทองได้มากที่สุดทุกครั้งน่าสนใจว่าซีเกมครั้งที่ 33 ทัพนักกีฬาไทยยังคงจะรักษาสถิติ ครองเจ้าเหรียญทองในบ้าน 100% เอาไว้ได้อีกครั้งหรือไม่ครับ โดยจากการแถลงข่าว Meet the Press ครั้งสุดท้ายได้ข้อสรุปว่า โดยสมาคมกีฬาตั้งเป้าหมายร่วมกันไว้ที่ 241 เหรียญทอง พร้อมทวงบัลลังก์เจ้าเหรียญทองกลับมา หลังจากที่ 4 รอบหลังสุดเสียไป โดยครั้งสุดท้ายที่ไทยได้ยึดเจ้าเหรียญทองคือซีเกม 2015 ที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพ โดยครั้งนั้นทัพไทยคว้าไป 95 เหรียญทอง 83 เหรียญเงิน และ 69 เหรียญทองแดงครับ มาดูกันที่การถ่ายทอดสดชนิดกีฬาและการรับชมซีเกมช่องทางใดบ้างในครั้งนี้ครับ ซีเกมครั้งที่ 33 จะถ่ายทอดสดให้กับแฟนกีฬาได้รับชม 31 ชนิดกีฬา มากที่สุดตั้งแต่เคยมีการถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมมาครับสำหรับแฟนกีฬาชาวไทยสามารถชมการถ่ายทอดสดซีเกมผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT โดยจะเป็นแม่ข่ายร่วมกับสถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวและกีฬา T Sport 7
ช่องวัน 31 ช่องไทยรัฐทีวี 32 และช่อง PPTV 36
รวมถึง TrueVisions Now เป็นหนึ่งเดียวในไทยที่ได้รับสิทธิ์ Exclusive ถ่ายทอดสดแบบ OTT หรือแพลตฟอร์มที่ให้บริการสื่อผ่านอินเทอร์เน็ตแบบครอบคลุมทุกอุปกรณ์ดิจิทัลครับ ในส่วนของเป้าหมายในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นายอรรถกร ศิริรัตยากร รัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬากล่าวถึงความต้องการและความกังวลต่อการเป็นเจ้าภาพการจัดซีเกมครั้งแรกในรอบเกือบ 20 ปีของประเทศไทยครั้งนี้ว่า
ยืนยันตั้งแต่แรกมาตลอดว่าภารกิจของผมที่เข้ามาระหว่างทางนะครับหนึ่งเลยก็คือว่าจะต้องทำซีเกมครั้งนี้เนี่ยให้ได้มาตรฐาน2เนี่ยจะต้องเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี เพื่อที่จะไปสนับสนุนในภาคของการท่องเที่ยว สร้างความเชื่อมั่นให้กับคนต่างชาติที่จะเข้ามาที่สำคัญที่สุดผมอยากจะให้ซีเกมครั้งนี้เนี่ยเป็นการมอบความสุขให้กับคอกีฬาแล้วก็คนไทยทั้งประเทศส่วนความสำเร็จในเรื่องของเกียรติยศหรือว่าเหรียญเนี่ยผมเชื่อว่านักกีฬาไทยน้องๆเนี่ยทุ่มเททุกๆอย่างอยู่แล้วแล้วผมเชื่อว่าน้องๆจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จนะครับ
สำหรับมหกรรมซีเกมครั้งนี้กีฬาไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่มันคือเรื่องราวของความฝันความอดทนหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของนักกีฬาไทยครับและที่สำคัญที่สุดคือเราต้องการนำเสนอความพยายามอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางความท้าทายหลายรูปแบบของนักกีฬาทุกคนที่เราได้มีโอกาสพูดคุยให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในฐานะของตัวแทนประเทศไทยครับและนี่จะเป็นครั้งแรกสำหรับหลายๆคนที่เราจะได้เห็นบรรยากาศของมหกรรมกีฬาในบ้านของเราเองครับเราจึงอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมเชียร์ทัพนักกีฬาไทยอย่างเต็มที่และร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีในโอกาสพิเศษนี้ ซีเกมส์ 2025 ไม่ใช่แค่เวทีของนักกีฬาครับแต่คือเวทีของคนไทยทุกคนร่วมเป็นกำลังใจร่วมส่งเสียงเชียร์และร่วมสร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ไปด้วยกันครับและอย่าลืมกดติดตาม THE STANDARD SPORT เพื่อเกาะติดไฮไลท์เด็ดของซีเกมส์ครั้งนี้ไปด้วยกันครับ